ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เรายังมากันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรจุลชีพชินวันโนอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
เราเคยมีโอกาสคุยกันพูดถึงเรื่องของสถานการณ์กลุ่มก่อการร้ายที่กำลังเริ่มแผ่อิทธิพลเข้ามาในประเทศต่างๆอย่างเช่นยกตัวอย่างเข้ามาเอเชียใต้
ครับ ครับ
อินเดียบังคลาเทศ
ครับ อือฮึ
แล้วก็พม่าซึ่งเราก็ค่อนข้างกังวลใจอยู่
ครับก็เข้ามาครับใกล้ๆอาเซียนแล้วนะครับ
ค่ะอันนั้นมันเป็นสถานการณ์ในเรื่องของความมั่นคง
ครับ
ในเรื่องของ
ความขัดแย้งใช่
ความขัดแย้งแต่อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นความขัดแย้งอีกประเภทหนึ่งก็คือความขัดแย้งทางด้านเศรษฐกิจ
ครับ ครับแต่มันก็มีความร่วมมือนะครับในท่ามกลางความขัดแย้งนั้น
การ เป็นความร่วมมือเพื่อที่จะทำให้เข้มแข็งในกรณีมีความขัดแย้งกับอีกกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนั้นใช่ไหมคะอาจารย์
อะไรทำนองนั้นก็เป็นการคานอำนาจกันนะครับ
ค่ะ
น่าจับตามองนะครับเพราะตอนนี้อินเดียเนี่ยเริ่มรุกมากเลยหลังจากที่มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับคุณนเรนทราโมดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ โมดี้ค่ะ
เขาเดินทางออกไปเยือนนะครับต่างประเทศซึ่งอยู่นอกภูมิภาคเขาเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับรู้ไหมครับไปประเทศไหน
ไปญี่ปุ่น
ไปประเทศญี่ปุ่นนะครับไปประเทศญี่ปุ่นนะครับคุณโมดีเนี่ยนะครับชอบญี่ปุ่นนะครับเพราะ
ญี่ปุ่นค่ะ เหรอคะ
นะครับคือไม่น่าเชื่อนะครับตอนที่ตะวันตกกีดกันไม่ให้เขาออกไปไม่อเมริกาต่างๆกีดกันเนี่ยนะครับเขาก็ไปญี่ปุ่น
ค่ะ
2-3 ครั้งเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าญี่ปุ่นนี่มีอะไรน่าสนใจญี่ปุ่นแม้ว่าจะ
อ๋อ
ได้รับอิทธิพลจากตะวันตกแต่ก็มีความเป็นญี่ปุ่นนะเขามีความรู้สึกว่าอินเดียเนี่ยนะครับตามอังกฤษตามตะวันตกมากจนเกินไปจนขาดจน
ค่ะใช่ใช่ จนสูญเสียความเป็นอินเดีย
ความเป็นอินเดียนะครับเขาก็มอง
ค่ะขาดอัตลักษณ์ไป
ที่ญี่ปุ่นแล้วเขาก็มองว่าญี่ปุ่นนี่มีศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจที่สามารถจะช่วยให้อินเดียเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นโมดีก็เลยเดินทางไปเยือนนะคุณอาเบะเนี่ยครับก็สนใจอินเดียคุณอาเบะเนี่ยนะครับตาม
ค่ะ อาเบะค่ะ
Facebook ของคนเพียงแค่3คนหนึ่งในนั้นก็คือ
Follow โมดี้
ใช่ว่าทำอะไรคิดยังไงเนี่ยนะครับแล้วเป็นแฟนคลับเลยนะครับอัน
โอ้ เอาล่ะ โอ้โห
แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะไปด้วยกันได้ดีนะครับเจอหน้าเขากอดกันเลยเนี่ยตอนที่
จริงเหรอคะ
คุณโมดีไปเยือน ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีการคุยกันทางฝ่ายญี่ปุ่นก็บอกเลยนะครับว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ลึกซึ้งขึ้นนะครับให้ก้าวขึ้นไประดับที่สูงขึ้นอีกนะครับแล้วก็จะให้ความช่วยเหลือทางด้านเศรษฐกิจนะครับจะให้50
อาจจะมีคุยกันกุ๊กกิ๊กเป็นการส่วนตัว โอ้โห
billion เพื่อจะไปสร้างเครือข่ายเรื่องการคมนาคมใช่ครับเพราะ
ญี่ปุ่นเนี่ยเหรอคะ ญี่ปุ่นก็หนี้เยอะอยู่ไหมคะ
ถ้าหากเขาไปสร้างถนนหนทางเนี่ยนะครับรถญี่ปุ่นก็จะขายได้นะครับ
อ๋อ ตายได้มองกันไกล
นะครับ แม้ว่ารถอินเดียก็มีอยู่นะครับแต่รถญี่ปุ่นมันดูเท่กว่านะครับ
เท่กว่าถูก
ราคาถูกกว่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นและอีกอย่างในอินเดียก็กำลังจะพัฒนาพวกรถไฟต่างๆญี่ปุ่นก็อยากจะเอารถไฟ
คุณภาพดีน่ารัก ค่ะ ไปลงทุน
high speed train ไปแข่งกับ จีนนี้เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นก็มองนะครับมองอินเดียว่าเป็นโอกาสในขณะเดียวกันก็มีผลประโยชน์ร่วมกันทั้งทางด้านความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็ทางด้านสังคมเพราะว่าสองประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดอันดับ2อันดับ3ของเอเชียนะครับญี่ปุ่นก็อันดับ 2แล้วก็อินเดียก็นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ของเอเชีย นอกจากจีน วันนี้ถ้าเกิดว่า ญี่ปุ่นเขาผนึกกำลังกับ อินเดียได้เพราะว่าอินเดียกับจีนก็หึ่มๆกันอยู่ก็
ก็มีปัญหาเรื่องเขตแดนคืออันนี้มีปัญหาเรื่องเขตแดนเพียงแต่เขตแดนทางบกหรือเขตแดนทางทะเล
เขตแดน ใช่ไหมคะ ถูกส่วนจีนกับญี่ปุ่นก็มีปัญหาเขตแดนทางทะเล
นะครับ เขตแดนทางทะเลใช่นะครับ
ถ้าคนที่ทะเลาะกันกับจีนทั้งสองคนเขาจับมือกันศัตรูเป็นมิตรกับศัตรูเนี่ย
นะครับ ครับ ครับ ก็
จีนก็ลำบากแล้วอเมริกาเขายังโอเคกับญี่ปุ่นอยู่ไหมคะ
นะครับ อเมริกาก็หนุนญี่ปุ่นแล้วก็หนุนอินเดียให้ติดต่อกันเพราะตอนนี้เพราะว่า
โอ้โห จีนแย่แน่เลย
อเมริกาก็อยากจะใช้อเมริกาก็อยากจะใช้สองประเทศเนี่ยนะครับเพราะอเมริกาสตังค์ไม่ค่อยมี
นะคะ คานกับจีนอีกอ๋อ
อเมริกาไม่ค่อยสตังค์ไม่มี
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งฟังดูถ้าจีนจะแย่อย่างที่กังวลใจหรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
นะครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี 2 แห่งเท่านั้น รามอินทรา 029454555 และที่ซอยทองหล่อ 027148888 ผมอยู่ทุกวันละครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ฮัช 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 มิสุมารุให้
โอ้ย เข้ามาแล้ว ไปกันดีกว่า งานเลยเราจ่อยเด้
มิสุมารุให้ เครื่องดักจับยุงอัจฉริยะ Mosquito Magnet Black Hole และสเปรย์ไล่ยุง Black Hole ช่วยปกป้องครอบครัวที่คุณรักจากยุง ด้วยระบบที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ง ในบ้าน
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ใครจะได้นั่งบัลลังก์แจ้งเกิด ตัดสินใจครับ
เสาร์นี้แม่บ้านเฮงหาทางให้ลูกสะใภ้กลับไปคืนดีกับแฟนเก่า
อาม่าจะให้หมวยมาเจอใครเหรอคะ
เว้ย
ใช่แม่จ๋า
น้องหมวยมีลูกแล้วเหรอครับเนี่ย
ห้ามพลาดเสาร์นี้ คึกคักสุดๆ เมื่อผู้กองและหมวดสาวต้องถ่ายโฆษณารณรงค์ต่อต้านยาเสพติด
ผมอยากได้ให้มันหนักแน่นกว่านี้นิดนึงนะฮะ
หยุด
สูงอีก
โฆษณาหยุดยาเสพติดหรือว่าขายบนรถไฟเนี่ย
เปลี่ยนตัวเลยไหม
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแคปซูลเพชรสังฆาตจากเวชพงศ์โอสถ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่ออาจารย์ถ้าเกิดว่าญี่ปุ่นเขาผนึกกำลังกับอินเดีย แล้วเขาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีลึกซึ้งกับอเมริกาอยู่เนี่ยอภิมหาอำนาจสองยักษ์ใหญ่โดยที่มีมหาอำนาจทางด้าน
การทหารอย่างอเมริกา
อย่างอเมริกาและมหาอำนาจทางด้านองค์ความรู้อย่างญี่ปุ่น แล้วประชากรมหาศาลอย่างอินเดียมานี่จีนหนาวเลยนะ
ครับจีนต้องน่าจับตามองอย่างหนึ่งก็คือโมดี้เนี่ยไปออสเตรเลียด้วยนะครับถ้าคุณดูนะครับถ้าคุณดูนะครับ ญี่ปุ่นทางตอนเหนือนะทางแปซิฟิกนะครับแล้วก็ออสเตรเลียทางตอนใต้นะครับแล้วก็อินเดียอยู่ในมหาสมุทรอินเดียเนี่ยมันเหมือนกับเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ และทั้งสามประเทศนี้เหมือนกันก็คือเป็นประเทศ
ประชาธิปไตยถูก
นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถูกจับตามองนะครับว่าสามประเทศเนี่ยนะครับจะตั้งขึ้นมาเนี่ยโดยร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเนี่ยเพื่อจะไว้คานอำนาจจีนนะครับแต่ในขณะเดียวกันเพราะว่าจีนเขาก็ดูหมากนี่ออกนะครับเพราะฉะนั้นจีน อย่างหลี่เค่อเฉียงนี่ก็จะเดินทางมาเยือนอินเดียแล้วก็จะความสัมพันธ์กับอินเดียให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าจับตามองคือในการประชุมเอเปกซึ่งจีนเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะครับจะมีโอกาสไหมที่ผู้นำจีนกับผู้นำญี่ปุ่นจะได้มีโอกาสพบปะกันและคุยกันเพื่อลดความตึงเครียดนะครับเพราะว่าถ้าตึงเครียดไปมากๆขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบในการค้าการลงทุนต่างๆนะครับคนก็จะไม่มาลงทุนมากคนก็จะค่อนข้างวิตกกังวลนักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยไปไอ้นี่นะครับมันกระทบทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็มีความพยายามในการเจรจากันอยู่ ลับๆนะครับหลังฉากว่าเป็นไปได้ไหมที่ทั้งสองคนนี้จะออกมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราคงจะต้องดูกันเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นบ้างเกิดขึ้นนะครับ หรือว่ามันจะเป็น ประธานาธิบดีอเมริกาคุยกับประธานกับนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นกับนายกรัฐมนตรีอินเดียนอกรอบ เป็นแบบเรียกว่า corridor diplomacy การทูตริมระเบียง
คือจริงๆนะถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบดูข่าวต่างประเทศแล้วดูไปอย่างนั้นเนี่ยจะไม่เข้าใจจะไม่สนุกเลยเพราะว่าอันนี้ไปเยือนอันนั้นไปเยือนนี้แล้วไงก็รู้แค่ไปเลย แล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยแต่ถ้านี่มาฟังอาจารย์จุลชีพวิเคราะห์ในเวลาเดินพอเห็นเขาเดินเนี่ยโอ้ย อันนี้มีนัยยะอะไรอยู่แล้วนะอันนี้คิดอะไรอยู่อันนี้มีนโยบายอะไรอันนี้เขากำลังเล่นเกมอะไรมันจะทำให้เรารู้สึกสนุกกับการติดตามข่าวต่างประเทศมากขึ้น
เหมือนกับเราดูกีฬาเพราะเราเข้าใจเรื่องกีฬา
ใช่เหมือนดูเล่นหมากรุกนะ ใครกำลังรุกใครกำลัง รับอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนจีนจะตกเป็นรองอยู่ถูกไหมคะอาจารย์กำลังพยายามดูเหมือนต้องดูว่าจีนเขาจะทำยังไง
ครับอันนี้ก็ต้องดูเกมกันต่อไปนะครับเดี๋ยวสีจิ้นผิงอาจจะออกเดินทางมาเยือนประเทศต่างๆเหล่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น
ไม่แต่เยือนแล้วคือเยือนอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยที่อาจารย์ว่ามันต้องลด
มันก็ต้องมีการเจรจากันต่อ
เพิ่มความไว้วางใจ
ใช่ครับลดความตึงเครียดลดความหวาดระแวงต่อกันอะไรต่างๆเหล่านี้
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า คือจีนเองเนี่ยมีคนเหม็นหน้าเยอะในโดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายประเทศฟิลิปปินส์เวียดนาม
ท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้น
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เรื่อยๆ ครับแต่จีนเขาก็มีปัญหาภายในเขาก็รู้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นจีนเขาก็ตระหนักดีในเรื่องนี้นะครับแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ต้องแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวเพราะว่าตัวสีจิ้นผิงเองเนี่ยฐานอำนาจยังไม่มั่นคงนะครับยังมีคนที่ ต่อต้านเขาอยู่เหมือนกันอย่างป๋อซีไหลที่มาจัดการไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องแสดงท่าทีที่ว่าเขามีความเข้มแข็งนะเขาพร้อมที่จะเป็นผู้นำนะครับแต่เมื่อเขาพร้อมแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าถึงตอนนั้นเขาน่าจะที่จะ สามารถที่จะประนีประนอมกับประเทศเพื่อนบ้านเพราะไงจะต้องอยู่ด้วยกันนะครับ
การจะเป็นผู้นำที่เก่ง แล้วก็ยืนหยัดอยู่ได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ได้อำนาจมามันไม่ยากนะแต่อยู่ใน
อำนาจให้ดีเนี่ยยากที่สุดเลยแหมนี่พูดแล้วก็เราก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลไทย ด้วยเองเหมือนกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์จุลชีพมากค่ะช่วยคิดช่วยทำกับเราเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีวันนี้เราสองคนและท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ น้ำประปาใสสะอาดดื่มได้แบบนี้กระเพาะพี่ๆการประปาส่วนภูมิภาคทุกคนน้ำสะอาดแบบนี้มีที่มายังไงไปดูกันเลยค่ะ การประปาส่วนภูมิภาคมุ่งมั่นดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ผู้ใช้น้ำประทับใจในคุณภาพและบริการที่เป็นเลิศ จึงได้กำหนดค่านิยมองค์กร การประปาส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นเพื่อปวงชน เพื่อเป็นแนวทางให้บุคลากรใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งการนำค่านิยมองค์กรไปปฏิบัตินั้น ได้มอบหมายให้รองผู้ว่าการ 3 ท่านเป็น Champion of Champion และผู้บริหารระดับสูงเป็นแชมเปี้ยนมีบทบาทในการกำหนดแผนงานและกิจกรรมขับเคลื่อน รวมทั้งยังมี Ambassador ทูตค่านิยมอีก 49 ท่าน ทำหน้าที่ชักจูงและถ่ายทอดข้อมูลเกี่ยวกับการนำค่านิยมองค์กรไปปฏิบัติจริง ทั้งนี้เพื่อพัฒนาไปสู่องค์กรสมรรถนะสูงต่อไป รู้อย่างนี้แล้วเราก็มั่นใจได้แน่นอนค่ะว่าเราจะมีน้ำประปาที่มีคุณภาพสำหรับใช้และดื่มตลอดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอนับจำนวนครอบครัวเรานะ